สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แป้งโกะก็จะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวเครื่องซักผ้าขนาดเล็กนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังใช้งานอยู่นะคะ ขออภัยที่วันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อย แป้งยังไม่ได้อาบน้ำต้องขอโทษด้วยนะคะซักผ้าก่อน นี่พาเพื่อนๆมาดู การทำงานของเครื่องซักผ้านะคะผม นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้แป้งต่อจากก๊อกนี้นะคะ นี่ก๊อกอันนี้ เปิดน้ำใส่ เป็นเครื่องซักแล้วก็เครื่องปั่นนะคะ ผ้าปูที่นอน ถัง7 โลนะคะ สั่งมาจากใน Shopee 1,000 กว่าบาทเอง ดีมากเลย สำหรับคนที่อยู่อะไรนะ หอพัก คอนโด อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย นี่ ใช้งานง่ายนิดเดียว นี่ อันนี้ถ้าเราปลดอันนี้ออก น้ำก็จะไหลออกนะคะ ดูสายเชื่อมต่อ ดีมากบอกเลยดูแรงด้วย ทำงาน 360 องศานะคะในการหมุน เครื่องไม่ใหญ่นะ เครื่องเล็กนิดเดียว นี่ ดูแบบดีมาก ถูกใจ ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จแล้ว ซักเสร็จแล้ว ก็จะมา ทำอะไรนะ <laughs> เราก็จะมา เทน้ำทิ้งออกนะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้ว นี่ แป้งก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน มาดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอานี้ลงนะคะ แล้วก็ ให้น้ำทิ้งลงไป นี่ เห็นไหม อันนี้จริงแป้งมีสาย ซื้อมามันใหญ่โพดใส่มาได้ นี่ แล้วก็จะ เอาถังปั่นนะคะ นี่ ถังปั่น แล้วก็มีอันนี้ปั่นแห้งเรียกว่าไงเรียกว่าไงวะปั่นแห้ง เอ้ยโทษทีนะ ออกยังไงเนี่ย โบ้จริงเลยเรา นี่ อันนี้ถังปั่นนะคะ ปั่นแห้ง ก็จะมาใส่ลงในนี้ ถังก็จะขนาดเล็กนิดนึงนะ มันมีคู่มือมาให้ด้วยนะ แต่คู่มือมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก มันไม่ได้บอก <laughs> มีมาให้ทำไม เราก็จะเอา อันนี้ออกมาก่อน อุ๊ย แป้งทำให้ดูนะคะ แล้วเราก็ใส่ถังลงไป ให้มันตรงล็อกนะ เห็นไหม มันจะมีล็อกมาให้ อันนี้ก็มีที่เกี่ยวเห็นไหม เราก็ใส่ให้มันตรงล็อก มันต้องกดนิดนึง แป้งมีมือเดียว โอเค ได้ละ ตรงละ เข้าล็อกละ แล้วเราก็ใส่ผ้าลงไปเลยค่ะ นี่ อ้าว ติด <laughs> นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็กดลงแบบนี้ แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันหรอก อันนี้ปล่อยน้ำ อันนี้ปั่น เราก็ทำสัก 15 นาที นี่ ดูการทำงานของมัน เรียบร้อย ง่ายๆ สบายๆ สะดวกสะดวก โอเคค่ะ จะไปละ อ้าว เครื่องหยุดพอดี <laughs> หากคลิปวิดีโอของแป้งโกะผิดพลาดประการใดนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งโกะทำคลิปสนุกๆ ต่อไปด้วยนะ นี่ มาโชว์อีกหน่อยนึง เอาดู นี่ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ